You know, it's Brave Sound. We doing it again. Sister's second single. Yeah.
สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกันแบบหน้าโล้นอีกแล้วนะคะ วันนี้มาทำอะไร วันนี้จะมารีวิว BB ครีมนะคะ เป็น BB ครีมที่ได้ลองใช้มาสักพักหนึ่งแล้วแหละ เป็น BB ครีมจาก Touch in sol นะคะ ตัวนี้เลย นี่ เป็นตัว BB ครีม Pure Dew Water Drop BB Cream นะคะ เขาว่ากันว่าตัวนี้เป็น BB ครีมน้ำแตกนั่นเอง เห็นหลายคนเขาเรียกกันนะ BB ครีมน้ำแตกเก๋เวอร์นะจ๊ะ ซึ่งมันก็เรียกง่ายๆก็คือ BB ครีมที่จะช่วยในเรื่องของการเติมน้ำให้ผิวนะคะ เป็น BB ครีมสัญชาติเกาหลีนะคะ เดี๋ยวเราให้ดูกล่องด้วย บริษัท Beauty Bee เนี่ยนำเข้ามานะคะ ซึ่งบริษัท Beauty Bee เนี่ยก็จะเป็นบริษัทที่นำเข้าผลิตภัณฑ์ cosmetic ของแบรนด์เกาหลีเนี่ยลำดับ top 10 ที่สาวๆเกาหลีฝั่งนู้นเนี่ยเขาชอบใช้กันนะคะ ก็จะมีหลายแบรนด์นะที่เห็นอยู่ในเว็บนะ อย่างเช่นแบรนด์ Daycell หรือว่า iCharming อะไรพวกนี้นะคะ เขาก็จะนำเข้าแบรนด์ Touch in sol ตัวนี้มา ซึ่งเราแอบไปดูในเว็บเขานะ makeup อลังการเหมือนกันนะ แต่ละอย่างก็ตัวที่น่าเล่นที่สุดที่บุ้งว่านะ ก็จะเป็นตัว Eye Shadow Pigment นะคะ เป็นตลับสี่เหลี่ยมอันเดียว อันนั้นน่าเล่นมาก สวยมากนะคะ มาเรามาพูดถึง BB ครีมตัวนี้กันเลยดีกว่านะคะ ทางแบรนด์เขาก็บอกว่าเป็น BB ครีมเติมความชุ่มชื่นให้กับผิว สามารถใช้กับผิวที่แพ้ง่ายบอบบาง อีกข้อหนึ่งก็คือเป็น BB ครีมสูตรกันน้ำนะคะ แล้วก็สามารถเพิ่มความกระจ่างใสกับผิวได้ด้วยนะ ที่แพคเกจจิ้งนะ เป็นหลอดสีฟ้าเป็นหลอดๆ แค่ตัวหลอดเราก็ชอบแล้ว เพราะว่ามันเป็นแบบปั๊ม แล้วก็มีฝาปิดแบบนี้ให้ด้วย ป้องกันแบคทีเรียฝุ่นละอองอะไรมานะคะ ซึ่งมันก็ใช้ง่าย ตอนแรกเนี่ยเราคิดว่ามันจะต้องทำให้หน้าเทาแน่เลย เพราะว่าสีออกมาอย่างนี้แล้วไม่เหลืองเลย แต่พอลองแล้วไม่เทานะ เดี๋ยวจะลองที่หน้าให้ดู เนื้อครีมเขาจะเบาเหมือนน้ำ ถ้าถูไปเรื่อยๆเนี่ยน้ำมันจะออกมา ถูไปเรื่อยๆก็จะเป็นน้ำเป็นเม็ดๆอย่างนี้ออกมานะคะ เป็นน้ำ เป็นหยดน้ำเล็กๆมานะคะ มันจะช่วยให้ผิวเนี่ยชื่นมากขึ้น ก็เดี๋ยวมาลงที่หน้าให้ดูกันว่าเวลาลงเนี่ยลงยังไงเนาะการทา BB ครีมเนี่ยก็คือบีบมาทีละน้อยก่อนแล้วค่อยเพิ่ม การก็แตะเนื้อ BB ครีมก็มาแต้มที่ผิวหน้า แนะนำให้ลงทีละข้างนะคะ เนื้อบีบีครีมเกลี่ยง่าย แล้วเวลาเกลี่ยเนี่ยมันก็จะ เย็นเย็นผิว คนที่ไม่ขาวแบบเราเนี่ย สีผิวแบบเนี่ย ทาแล้วหน้าไม่เทานะ อันนี้คือปื้ตบๆแล้วค่อยๆเกลี่ยๆนะคะ ผิวมันก็จะดู bright ดูกระจ่างใสขึ้นนะ ถ้าเทียบอีกข้างหนึ่ง อ่ะ อันนี้คือลงข้างนี้ข้างเดียวนะคะ กบใต้ตาได้นะ ตัวนี้เนี่ยจะเน้นการปกปิดที่จะอยู่ในระดับไม่มากนะคะ จะปิดพวกรอยแดงเนี่ยได้ดี แต่รอยดำเนี่ยอาจจะยังต้องใช้คอนซีลเลอร์ช่วยนิดหน่อย เน้นเผยผิวสบายๆมากกว่านะคะ ตัวนี้มันบางเบามากแล้วมันก็สบายผิวสุดๆ ที่ชอบตรงนี้นะ
넘어가지 않아. 사랑한다면서 내 맘 왜 이리 넌 몰라. 다치고 다친 내 자존심은 어떡해. 눈물이 흘러 슬픈 노래만 들어. 나 정말 초라해. 네 맘대로 해. Hey boy, hey boy, 거기 물물 좋아요. 어쩜 그리 내
คือใช้แค่นิ้วเกลี่ยอย่างเดียวก็โอเคแล้วนะคะ ไม่ต้องใช้ฟองน้ำกด เห็นไหมว่ามันจะไม่แบบเหนอะหนะไม่อะไรเลยนะคะ คือลงแล้วคือเหมือนลงแล้วแล้วมันจะไม่หลุดเลยอะ แนบไปกับผิวอะไรอย่างนี้เลย เวลาเอามือไปลูบมันก็จะไม่หลุดออกมา ชอบตรงที่มันไม่เหนอะผิวอย่างเงี้ยแหละ เวลาลงแป้งลงอะไรเงี้ย มันก็จะง่ายกว่า ส่วนแป้งใครจะใช้แป้งฝุ่นธรรมดาก็ได้ แป้งฝุ่น แป้งผสมรองพื้นก็ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครกลัวว่าผิวมันจะมันจะวอกไปไหม มันจะขาวไปไหม เราก็ใช้สีแป้งของเราเนี่ยช่วย drop สี BB ครีมลงมาก็ได้นะ ก็ลงแป้งวันนี้บุ้งใช้ แป้งผสมรองพื้นธรรมดานะคะ จริงๆคนที่ผิวแห้งอะ ลงแค่ BB ครีมตัวนี้จบอย่างเดียวก็ได้นะ แค่นี้แหละ ก็เดี๋ยวขอไปแปลงโฉมสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวกลับมาเนาะโฉมมาเรียบร้อยแล้วนะคะ โดยใช้ BB Cream Touch in Sol Pure Dew Water Drop BB Cream นะคะ ตัวนี้อย่างที่บอกนะคะ ได้ลองมาสักพักหนึ่งแล้วก็คือชอบในเรื่องของ texture ของเขา เพราะว่าเนื้อมันบางเบามาก และเวลาทาเนี่ยเราก็จะเย็นผิวแล้วที่สำคัญอย่างที่บอกว่ามันแนบไปกับผิวเลยไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะ อย่างบุ้งเป็นคนผิวผสมนะคะ ค่อนไปทางมันนิดนึงใช้แล้วผิวไม่เหนอะหนะไม่เยิ้มนะคะ แต่สำหรับคนที่ผิวมันค่อนข้างมาก แล้วก็อากาศร้อนๆอย่างเงี้ยเนี่ยอาจจะเยิ้มได้นะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นตัวเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิว สาวๆที่ผิวแห้งเนี่ยน่าจะชอบมากกว่าเนาะตัวนี้จะมีปริมาณอยู่ที่ 35 ml นะคะ ราคาก็จะอยู่ที่ 690 บาทนะคะ ก็หาซื้อได้ที่ไหน หาซื้อได้ที่มันจะมีช็อปของ Touch in Sol อยู่นะคะ ใน Facebook เขานะบุ้งแอบไปดูมาก็จะมีที่เดอะมอลล์ท่าพระแล้วก็เดอะมอลล์บางกะปินะ หรือว่าจะซื้อออนไลน์ก็ได้เขาจะขายอยู่ในเว็บของ Beauty Bee นะคะ ชื่อ เว็บ BB&U Cosmetic มั้งบุ้งจะใส่ลิงก์ข้อมูลรายละเอียดราคา แล้วก็สถานที่ซื้อทุกอย่างไว้ให้นะคะ ใต้คลิปนี้ไงก็ลองคลิกที่รายละเอียดเพิ่มเติมดูนะคะ ก็จะใส่ไว้ให้เลย ก็ถ้าเกิดใครมีคำถามอะไรเนี่ยทิ้งไว้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะมาตอบให้สำหรับวันนี้เนี่ยมอมอเพียงเท่านี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
So right now. One more time. It's for a minute. So right now.